สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่15เดือนตุลานะครับซึ่งวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับทำสิ่งใดต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นวันอมาวสีนะฮะ ถ้าโดยทั่วไปเราอาจจะได้ยินคำว่าวันของเงินพระจันทร์นะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะฮะเป็นวัน Copy Day นะฮะก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับจากนี้ไป1เดือน มันจะมีเหตุการณ์คล้ายๆวันนี้นะครับสมมติวันนี้อย่างที่บอกครับว่าเท่านี้ป่วยไม่สบายนะครับหรือมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างเงี้ยนะ มันก็จะป่วยไม่สบายเป็นระยะนะฮะหรือว่ามีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเป็นระยะระยะนะฮะถ้าวันนี้อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ร้ายนะฮะทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนนะครับ มันก็จะทะเลาะกันเป็นระยะระยะนะครับ ฉะนั้นวันนี้โดยทั่วไปนะฮะเขาก็ไม่ทำเรื่องที่มันล่อแหลม ไม่ทำเรื่องที่ มันชวนทะเลาะนะฮะเพราะว่ามันก็เบื่อหรือว่าบางคนแบบตั้งใจจะเคลียร์เรื่องสำคัญกับแฟนนะฮะมาจับเข่าคุยกันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันไม่สำเร็จนะครับมันก็จะมีเหตุให้หงุดหงิดและไม่สำเร็จนะครับเป็นระยะระยะตลอดเดือนนะครับจากนี้ไป1เดือนนะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษด้วยนะฮะนี่ผมถึงทำคลิปนะครับ ว่าวันนี้นะฮะเป็นวันแรงนะครับนี่วันที่15นะฮะลองเข้าไปดูได้นะครับผมเขียนว่าวันที่15ตุลาวันแรงครับระวังเหตุร้ายในสัปดาห์ที่จะมาถึงนะฮะนี่แหละนะครับ เนี่ยที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นี่ที่ ลองมาดูนะฮะว่าวันของเงินพระจันทร์จริงๆถ้าวันนี้ทำอะไรดีๆนะครับมันก็จะมีเรื่องดีๆนะ คุยกับแฟนดีๆนะฮะพากันไปทานพาไปทำกิจกรรมอะไรที่มีความสุขนะครับบางทีพาโดยทั่วไปนะฮะสมัยก่อนเขาก็ถือว่าเป็นวันไหว้พระนะหรือว่า ถือศีลนะครับก็ได้นะฮะทำอะไรที่เป็นกิจกรรมแห่งความสุขสบายทางกายทางใจทางปัญญานะครับนี่ฮะแนะนำไว้นะครับต้องระวังเป็นพิเศษเอาจริงๆมันน่ากลัวเหมือนกันนะ ผมเทสหลายรอบเลยฮะแต่บางคนเขาไม่มีอะไรก็มีนะฮะเพราะมันเป็นแค่วันนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะฮะแต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ย เรื่องเนี้ย มันก็เทสนะฮะว่าจากนี้ไปก็ลองทำเรื่องแย่ๆเรื่องยุ่งๆเรื่องวุ่นๆนะฮะมันก็เป็นจริงแต่ถ้าทำเรื่องดีๆนะฮะทำเรื่องที่มันมีความสุขมันก็มีเรื่องดีๆไปตลอดเดือนนะครับ ก็แค่วันเดียวแต่ว่าถ้าเราทำให้มันดีๆหน่อยมันก็อย่างน้อยมันก็มีความสุขใจนะครับในช่วงหรือมีความสบายใจนะครับ พยายามนะวันนี้นะฮะอย่าทะเลาะกับแฟนนะ แล้วก็ใช้ตังก็เบาๆเพลานิดนึงนะครับ ก็บอกเป็นวันของเงินพระจันทร์นะฮะก็คุณก็ไหว้พระอธิษฐานจิตขอพรตามสิ่งที่เราต้องการนะฮะแล้วก็ ให้พอดีพอดีกับการขอนะฮะอย่าแบบขอโอ้โหเป็น 20-30 ข้อนะฮะบางคนมีโพยนะครับ โอ้โหบางคนมีโพยอะไรที่อยากขอเขียนไว้เลยนะฮะมันจะมีบางคนแบบจดไว้ใน กระเป๋า พอถึงเวลาหรือวันที่จะไปไหว้พระก็จะหยิบโพยมาแล้วอ่านนะครับขอ 1 2 3 4 5โอ้คือแบบนี้ก็มีนะฮะอันก็ อย่าเยอะเกินนะครับมันทำให้แทนที่เทวดาเขาจะเลือกให้สักข้อหนึ่งนะฮะ มันก็จะไม่ได้นะฮะเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับโอเคเนาะเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ดีเป็นพิเศษนะครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกคือเลข1นะครับเริ่มที่1นะครับเลขต่อมาคือเลข8นะครับเลขต่อมาเลข0นะครับแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลข3นะครับส่วนเลขที่ ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือเลข4นะฮะส่วนสีที่นะฮะที่ถูกโฉลกนะครับวันนี้มีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีน้ำเงินนะฮะสีต่อมาคือสีแดงนะครับ สีต่อมาคือสีเหลืองนะฮะสีสุดท้ายนะครับคือสีชมพูนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับหรือว่ามักไม่ค่อยใช้กันนะครับคือสีเขียวนะครับ วันนี้ก็เลี่ยงเขียวหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นพนักงานนะครับหรือวันนี้ต้องทำงาน แล้วชุดยูนิฟอร์มเป็นสีเขียวก็ใส่ไปนะฮะ แต่ใส่สีข้างในเป็นสีมงคลก็ได้ฮะบางคนใส่เสื้อช็อปนะครับก็โอเคเสื้อข้างในเสื้อยืดเสื้ออะไรก็เป็นสีมงคลกันหรือว่า ใช้กระเป๋าใช้นาฬิกาบางคนเป็นกิ๊บติดผมบางคนอะไรแล้วแต่นะฮะใช้สีมงคลเนี่ยก็ได้นะครับ ก็เหมือนกับเอามาช่วยเสริมอย่างน้อยก็มีความสบายใจสักหน่อยก็ดีนะฮะแล้วก็ถ้าต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกขวานะฮะ เลือกขวานะมือขวาสามัคคีเลือกขวาเข้าไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นวันกินเจใช่ไหมฮะวันนี้บางคนเขา ทานอาหารเจนะครับช่วงนี้ก็ต้อง รักษากายวาจาใจนะไม่ใช่ว่าทานด้วยอาหารอย่างเดียวครับมันต้องรักษาใจนะครับ เราก็อย่าเปรียบเทียบนะผมเห็นคนชอบเปรียบเทียบเลย เราทานเจนะฮะทำไมเธอไม่ทานอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่คนนะคุณก็อย่าไป รู้สึกไม่ดีนะฮะต่อใครนะฮะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราทานมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะเรียกว่ามันต้องมีความเท่าเทียมในความคิดแล้วก็ให้การตัดสินใจแต่ละคนก็ต้องให้เกียรติในการตัดสินใจแต่ละคนนะครับโอเคเนาะ คนเปรียบเทียบนะฮะถ้าไปเปรียบเทียบทำไมเธอไม่ทานทานแล้วจะได้บุญนะเธอไม่ทานไม่ได้บุญอะไรเงี้ยฮะมัน มีทุกปีนะครับก็อย่าไปคิดนะฮะเจมันต้องทำให้จิตสะอาดนะฮะโดยที่ อะไรก็ตามที่ทำให้เราคิดแล้วมีความสุขก็คิดสิ่งนั้นถ้าคิดแล้วมีความทุกข์หรือว่ารู้สึกไม่ดีขุ่นมัวก็หยุดคิดแล้วก็กลับมาคิดเรื่องดีๆนะครับนี่คือลักษณะของการชำระจิตนะฮะ เราก็ต้องดูว่าถ้ากำลังคิดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นเรื่องที่เริ่มขุ่นใจ เรื่องที่ทำไมคนนั้นไปแบบนี้ทำไมคนนี้ไปแบบนั้นเราก็รีบถอยความคิดแล้วก็มาคิดหรือว่าไม่คิดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าจะคิดก็คิดแต่เรื่องดีๆไว้นะฮะอะไรประมาณนี้นะโอเคนะครับนี่มันเป็นจุดประสงค์หลักนะของเจคือชำระกายและใจนะครับเพราะฉะนั้นกายเราชำระละบางคนทานนะฮะ แล้วก็ใจก็คือเมื่อไหร่ที่เริ่มคิดด้านลบเริ่มคิดแล้วทุกข์เริ่มคิดแล้วเครียดเริ่มคิดแล้วรู้สึกมีความโมโหสับสนนะฮะก็หยุดคิดนะครับเนี่ยคือจุดเด่นนะฮะหยุดคิดเราไปคิดอย่างอื่นก็ได้อะไรก็ได้ทำให้คุณมีความสุขนะครับโอเคนะเข้าใจตรงกันนะฮะ วันนี้นะครับก็ทั้งโอ้โหหลายเรื่องนะทั้งเจด้วยนะครับทั้งวันอมาวสีของเงินพระจันทร์ด้วยนะฮะแล้วก็ตอนคืนมีสุริยุปราคาด้วยนะครับแต่ว่าต่างประเทศนะเนี่ยฮะหลายอย่างนะครับเราก็เห็นเราก็อย่างที่คลิปเนี้ยก็บอกนะครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็จะมีเรื่องระเบิดเรื่องไฟเรื่องความรุนแรงเรื่องการทำร้ายนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมเตือนไว้เสมอครับว่ามันจะมีเรื่องทำร้ายคนอื่นแล้วก็ทำร้ายตัวเองนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องของการทำร้ายนะฮะตนเองนะครับก็ระมัดระวังกันบ้างนะฮะคนใกล้ตัวของเรานะครับโอเคเนาะหลักๆก็เตือนเหล่านี้นะฮะ วันนี้ดาวพุธย้ายนะครับ ดาวพุธย้ายดาวจันทร์ย้ายนะครับโอ้โหในช่วงนี้มารุมมาตุ้มเต็มหมดเลยนะฮะในช่วง 2-3 วันนะฮะ ดาวพุธย้ายกับจันทร์ย้ายเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งราศีตุลนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องดีมากกว่าไม่ดีนะดาวพุธมาอยู่ตำแหน่งเขาเรียกว่าไม่เดิมที่อยู่อรินะครับโคจรมาตำแหน่งดีครับมันก็จะทำให้การคุยเจรจาติดต่อต่อรองได้ดีขึ้นข่าวสารต่างๆนานาหลายๆเรื่องที่เรารอคอยอยู่หรือเรื่องที่มันกิ๊กกิ๊กกักกักเนี่ยมันจะ ข่าวสารมันจะระดมนะฮะมีความชัดเจนมีการอนุมัติมีเรื่องที่เรารอคอยนะฮะก็มีผลนะฮะจะบวกจะลบก็มันจะได้สบายใจไม่ต้องรอคอยนะครับนี่ฮะและแถมเดี๋ยววันที่17 ดาวราหูย้ายฮะแล้วก็18อาทิตย์ย้ายฮะโอ้โหมารัวๆแปลว่าช่วงสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ถึงนี้นะฮะ ชีวิตคนหลายคนคงจะต้องมีเรื่องของการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับอันนี้โดยรวมก่อนนะฮะเดี๋ยวเขามาว่ากันว่าราศีไหนบ้างแต่ว่าให้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ดาวหลายดวงย้ายภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยนะฮะอันเนี้ยประมาณ4ดวงย้ายในสัปดาห์เดียวเนี่ย มันจะเกิดเรื่องของต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ถึงนี้นะฮะแล้วก็อาจจะมีเหตุปัจจัยให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจนะครับคือมันจะมีใครมาหาเรื่องเราหรือว่ามีเหตุอะไรที่เราต้องไปแก้ไขนะครับไม่ตัวเราก็คนรอบตัวเราเกิดปัญหาปึ้งขึ้นมาพอดีแล้วเราต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับอาจจะเป็นแฟนเราลูกเราบุปการีเรา หรือคนใกล้ตัวเราหรือเพื่อนสนิทเรานะฮะเนี่ยมันจะมีเรื่องเหล่านี้นะฮะฉะนั้นใครที่ทำงานใครต้องคุยเรื่องเจรจาเรื่องเงินทองใครที่กำลังจะเดินทางหรือว่ากำลังมีโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรก็ตามนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ถึงนี้นะฮะคุณต้องรัดกุมรอบคอบนะฮะแล้วก็หาใครมาช่วยนะฮะแล้วก็พยายามห้ามโลภนะฮะมันจะมีอะไรกระตุ้น ทำให้เรารู้สึกโลภทำให้เรารู้สึกอยากทำอะไรที่มันผิดต่อกฎผิดต่อกฎหมายผิดต่อกฎบริษัทหรือว่าผิดต่อศีลผิดต่อธรรมสูงนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ถึงนี้นะฮะฉะนั้นระวังใจดีๆนะฮะมันจะมีเรื่องอะไรกระตุ้นนั่นแหละนะฮะนี่แหละหลายเรื่องมันจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ถึงนี้นะฮะ ใจเย็นหนักแน่นแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่อง แล้วก็อย่าทะเลาะเบาะแว้งนะครับแล้วก็เรียกว่าห้ามโลภนะครับนี่คือคุณตั้งสารเบื้องต้นนะครับตั้งโปรแกรมเบื้องต้นในหัวนี่เรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับใจเย็นรัดกุมรอบคอบไม่โลภไม่ทะเลาะนะฮะแล้วก็หนักแน่นแล้วก็ไม่คิดมากนะครับแล้วก็วาจาดีๆอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งนะครับนี่แหละ สารตั้งต้นของสัปดาห์ที่ถึงนี้ทำแบบนี้เรื่องต่างๆมันจะมีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆเรื่องกดดันมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะโอเคนะฮะ เนี่ยเราเบื้องต้นเราประมาณนี้นะครับเนี่ยเราจะมาอัปเดตกันแต่ละวันแล้วก็เรื่องสำคัญสำคัญเราก็จะมาบอกล่วงหน้าเพื่อที่จะได้ป้องกันแล้วก็แก้ปัญหาได้ทันนะครับโอเคนะลุยสู้กันต่อนะครับขอบคุณนะฮะ Super Thanks ทุกๆวันขอบคุณมากครับแล้วก็ท่านที่เดินทางไปไหนนะฮะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเพราะว่าบางคนก็เดินทางอยู่ต่างจังหวัดก็จะกลับมาก็ระมัดระวังขับรถดีๆนะครับในช่วงนี้เรื่องของอุบัติภัยสัปดาห์นี้จะเริ่มเยอะอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ฟืนไฟระเบิดการทำร้ายร่างกายตัวเองแล้วก็ทำร้ายร่างกาย คนอื่นนะครับก็จะกลับมาแรงอีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ถึงนี้นะฮะ ระวังเรื่องอุบัติภัยเรื่องรถด้วยนะเรื่องแรงนะฮะโอเคนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวดูดวง12ราศีต่อครับ ชาวราศีเมษครับพฤษภและราศีเมถุนครับวันนี้เมษนะครับวันนี้วันหยุดนะฮะกับใครหลายๆคนนะครับวันนี้วันดีนะฮะดาวพระจันทร์ก็ย้ายดาวพุธก็ย้ายนะครับและอีก2วันดาวราหูดาวใหญ่ย้ายนะฮะฉะนั้นคนราศีเมษเป็นหนึ่งในราศีที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับคือเรื่องของการคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะเรื่องที่2คือ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับใครรอบตัวหน่อยเพราะว่าจริงๆดาวพุธที่ย้ายเนี่ยดาวพุธมันไม่ค่อยถูกกับดาวราหูนะพอเจอทีไรแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องเรียกว่าหงุดหงิดอารมณ์นะฮะแล้วใช้คำพูดวาจาทิ่มแทงหัวใจกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้ 2-3 วันนี้ระวังนิดหนึ่งเพราะว่า พุธเจอราหูพอดีนะครับระวังคำพูดระวังวาจา ระวังเรื่องของอารมณ์นะครับแล้วก็ ระวังเรื่องของคดีความนะ ดาวพุธกับราหูนะฮะมันเป็นคู่ใดคู่หนึ่งที่เกี่ยวพันกับเรื่องคดีความถ้ามันสัมพันธ์กันนะฮะแต่นี่ดีหน่อยเพราะว่า ดาวพุธเจอราหูประมาณสัก 2-3 วันนะครับแล้วเดี๋ยวราหูเขาจะย้ายวันที่17นะครับ เราก็เตรียม save ตัวเองไว้ก่อนว่าถ้าจะต้องทำอะไรนะฮะที่เกี่ยวพันกับความร่อแหลมเรื่องคดีความบางคนเขากำลังทำงานกำลังต้องเซ็นเอกสารสำคัญอะไรเงี้ยถูกไหมฮะแล้วมันก็ต้องระวังหน่อยช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วว่าถ้าใครแบบรับปากอะไรกับเราเขาอาจจะ พูดไม่เป็นคำพูดนะครับอยู่ๆก็พูดอย่างนี้ทำอย่างเลยนะครับฉะนั้นก็เลยมีเหตุนะฮะในเรื่องของคนที่ผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดแล้วก็กวนอารมณ์เรานะฮะแต่โดยรวมถ้าใครทำงาน ปัญหาก็ระวังเรื่องที่ว่านี้นะครับงานจะติดขัดขลุกขลักเล็กน้อยนะครับแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับคนนะฮะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับจังหวะชีวิตนะครับในช่วงนี้ มันมีดวงอย่างนะฮะคือเรื่องของ เงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับจริงๆช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับผมเชื่อว่า ราศีเมษพอรู้นะครับว่าจริงๆมันมีอะไรที่ รอเป็นรายจ่ายอยู่นะฮะอย่างนั้นก็ให้รู้ว่าโอเคจริงๆก็เตรียมการไว้แล้วกันนะฮะว่ารายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่เรายังคาดไม่ถึงนะฮะรายจ่ายที่มองไม่เห็นก็ยังเข้ามาต่อเนื่องนะครับข้อดีคือมันก็ยังหมุนเงินได้ทันนะครับจังหวะชีวิตเรื่องของ ดาวการเงินอีกอย่างครับถ้าใครค้าขายวันนี้กลับขายดีนะวันนี้โอเคนะฮะ แล้วก็ มีการซื้อของที่ถูกใจนะครับหรือว่ามีการเดินทางระยะสั้นๆแต่ถ้าเดินทางนี่เผื่อเวลาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีเหตุปัจจัยให้มีปัญหาเรื่องเวลานะครับอาจจะเป็นคนที่เขา ไม่ตรงเวลาหรือว่าไม่ตรงนัดหรือว่าถูกเทอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามีเหตุให้เดินทางล่าช้านะครับเรามาระวังเรื่องการเดินทางเรื่องการนัดหมายแล้วก็เรื่องของ อะไรที่มันขลุกขลักนะครับวันนี้มันขลุกขลักนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะครับ ดูเรื่องความรักดีกว่าเนาะ ช่วงนี้คนที่โสดนะครับ ถ้าโสดนี่เหมือนที่บอกสักครู่เลยครับ ดาวพุธกับราหูเนี่ยระวังการทะเลาะนะฮะอารมณ์ช่วงนี้แปรปรวนนะครับผมก็ให้คำที่ต้องเตือนหรือว่าเส้นแบ่งเวลานะฮะก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึง สักวันที่ 17-18 นะครับ ให้ดาวราหูมันย้ายเต็มที่ก่อนนะ ก็สัก 3-4 วันนะครับจากนี้ไปก็ save อารมณ์เกี่ยวกับแฟนนะครับหรือว่าคนที่คุณรักนะฮะ ช่วงนี้ถ้าสมมุติว่า คุยกับคนถ้าโสดนะแล้วคุยกับใครในช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่าจะเจอคนที่เขา เฟกมานะฮะหรือว่ามีอะไรเคลือบแคลงนะฮะเข้ามาหาเรานะครับ มันเหมือนก็ เอาความใคร่นำความรักมาหานะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะครับสำหรับคนที่เรื่องความรักยังรู้สึกว่ายังโหยหาอยู่นะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังนะฮะคนที่โสดนะครับใครที่เข้ามาหาเราในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเราหาใครไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับ ทีนี้ครับเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักเด่นนะครับระยะนี้ดวงถือว่ามีโอกาสนะครับได้ไปไหนมาไหนด้วยกันทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาด้วยกันหรือว่ามีโอกาสได้ จะว่าไปเที่ยวนะฮะหรือว่าไปทานหรือว่าไปทำอะไรที่มันมีความสุขด้วยกันนะครับความรักถือว่าค่อนข้างดีหรือว่าถ้าอยู่คนละที่ก็ได้ คุยนะครับในมุมที่รู้สึกพึงพอใจนะฮะก็โอเคนะครับผมกำลังดูดาวความรักก็ถือโอเคนะครับ อ๋อแต่อย่าลืมฮะวันนี้วัน อมาวสีนะครับวันนี้ทำอะไรต้องระวังนะอาจจะมีเหตุปัจจัยถ้าทำเรื่องแย่ๆหรือเรื่องไม่ดีนะฮะเดี๋ยวมันจะก๊อปปี้ไป1เดือนนะครับจะเจอเรื่องยุ่งๆแย่ๆแล้วก็เรื่องไม่ดีนะครับโอเคเนาะวันนี้ใจเย็นๆนะครับ นี่แหละที่ต้อง control ชีวิตตัวเองใน
วันนี้ให้ได้นะฮะและอย่าไปทำอะไรที่มันล่อแหลมเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ปวดหัวร้อนในเจ็บคอที่ในวัยสวอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังเวียนหัวนะครับต่อมาคนราศีพฤษภฮะกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการเดินทางในการทำงานในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานานะครับเพียงแต่ว่าต้องเตือนนิดนึงว่าระยะนี้ระวังความขัดแย้งนะครับกับคนใกล้ตัว จริงๆคนราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนอารมณ์ใจเย็นนะ แล้วก็ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งแบบที่สุดเลยนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ ดาวพุธโคจรนะครับเป็นอริ ฉะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารการพูดคุย การเจรจาหรือบางทีคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับวันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการพูดคุยดีๆแล้วก็อารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลงบางทีการคุยแล้วเข้าใจผิดนะฮะ นัดไปที่นั่นที่นี่ตรงเวลาไม่ตรงเวลา หรือคุยแล้วเข้าใจคนละเรื่องกันนะครับฉะนั้นต้องชัดเจนนะครับในการคุยในการสื่อสารอะไรต่างๆนานาในวันนี้ แล้วก็ถ้าอารมณ์เสียให้ถอยนะครับอย่าชนอย่าปะทะแล้วก็อย่าใช้คำพูดทิ่มแทงกันเพราะว่า พฤษภช่วงนี้ถ้าต้องทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย คุณจัดการเขาเกลี้ยงนะฮะจัดการเขาหัวฟูเลยนะฮะเพราะว่าเผาเขาจะเกลี้ยงนะฮะช่วงนี้คำพูดวาจาจะแรงนะฮะนี่คือต้องระวังนะครับ เพราะว่าเรื่องความรักอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าดูในเรื่องของการงานไม่มีอะไรน่าซีเรียสนะครับเพียงแต่ว่าระวังการเข้าใจผิดแล้วก็ ระวังการนัดหมายหรือว่ามีคนไม่ตรงเวลานะฮะส่วนเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ดาวการเงินคือดาวพุธนะฮะโคจรเป็นอรินะครับอยู่ในเรื่องของดาวศุกร์แล้วก็ แต่มันมีจังหวะนะครับมีเหตุให้ได้ซื้อของถูกใจเพียงแต่ว่า ของที่เราอยากได้นะฮะมันอาจจะโอเคมาราคาดีนะครับแต่ว่าสีที่ต้องการมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะฮะ แต่ว่าสินค้าหรือของโอเคราคาดีนึกไหมฮะคือมีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจเพียงแต่ว่ามันก็แบบรู้สึกแบบไม่ happy ที่สุดนะครับมีความสุขระดับหนึ่งนะคือมันจะมีเหตุปัจจัยให้มีเรื่อง เหมือนกับดีใจไม่ 100% นะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนไว้นะครับใจเย็นๆนะฮะถ้าซื้อก็ซื้อไปถ้าไม่ซื้อก็อย่าไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวมันก็มีมาใหม่นะฮะแปลว่าเนี่ยถ้าผมห่วงก็คือห่วงเรื่องอารมณ์เราเนาะเพราะดาว3ดวงนะครับมารุมมาตุ้มทั้งจันทร์อังคารแล้วก็ดาวพุธนะครับมารุมมาตุ้มอยู่แถว ในตำแหน่งอรินะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องอารมณ์เรื่องคารมได้นะฮะความรักครับในช่วงนี้ทั้งโสดทั้งไม่โสดครับก็ต้องเตือนเหมือนเดิมนะฮะระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาต่อกันและกันบ้างนะครับอารมณ์ช่วงนี้อารมณ์คุณแรงนะอารมณ์คุณร้อนนะฮะ จริงๆก็คือช่วงไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะฮะเอาจริงก็ผมก็เรื่องเบื้องต้นนะฮะก็ครึ่งเดือนหลังนะฮะอารมณ์แรงอารมณ์ร้อนปากร้ายนะครับระวังการทะเลาะนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เตือนยาวๆนิดนึงแต่ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็ จะได้ control อารมณ์ได้ control วาจาได้นะครับจากหนักก็เป็นเบานะหรือจากเบาก็ ถือว่าแคล้วคลาดไม่ต้องทะเลาะกับใครให้น่าเบื่อนะครับจริงๆน่าเบื่อนะการทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะกับแฟนเงี้ยโอ้ยเหนื่อยนะครับนี่แหละสิ่งที่ต้องเตือนนะครับต่อมาสุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในก็เจ็บคอนะครับแล้วก็ท่านในวัยสวระวังกรดไหลย้อน แล้วก็ปวดขาปวดเข่านะครับ ต่อมาครับชาวราศี เมถุนนะครับ กิจกรรมครับราศีเมถุนดาวพุธคือดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับอยู่คู่ทั้งดาวจันทร์และก็ดาวอังคารซึ่งมันแปลว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับมีโอกาสได้เดินทางไปไหนต่อไหนรวมถึงถ้ามีเรื่องของการงานก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะวันนี้นะครับหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะครับมันเป็นจังหวะที่ดวงในเรื่องของ กิจกรรมที่มันจะเยอะขึ้นเป็นพิเศษครับอย่างนี้ไปนะครับจนถึงสิ้นเดือนแล้วเองต่ำนะฮะก็เลยจะมีกิจกรรมอะไรที่เดี๋ยวทำนู่นทำนี่คนใช้วันให้ทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับมันจะมีบรรยากาศการทำงานใหม่ๆ หรือแม้แต่ว่าถ้าวันนี้วันหยุด ก็อาจจะได้ไปในที่ที่เราไปแล้วมีความสุขดีนะครับหรือได้ซื้อของหรือมีคนมอบของอะไรบางอย่างให้เรานะฮะเป็นพิเศษนะแปลว่าช่วงนี้นะครับดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินนะครับก็หมุนได้เรื่องของการงานก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าได้ข่าวอะไรใหม่ๆเข้ามานะฮะหรือมีการเดินทางไปในที่ที่เราอยากไปมานานนะครับแล้วก็ พื้นดวงในช่วงนี้นะครับก็ได้ซื้อหรือว่าได้กินของอร่อยนะครับมันจะมีเหตุ ปัจจัยนะครับในเรื่องความสุขในการใช้ตังค์นะครับหน่วยนี้จริงๆใช้ตังค์มีความสุขแล้วความทุกข์ก็มีนะ บางอย่างแบบโอ้โหทุกข์เพราะว่าใช้ในการซื้อหรือชำระหนี้สินแล้วโอ้โหมันยัง เหลือหนี้สินอีกเพียบเลยนะครับแปลว่าใช้มันก็ยังไม่แบบไม่สุขที่สุดนะฮะฉะนั้นให้รู้ว่าโอเควันนี้ หรือว่าใช้ตังค์ก็ happy มีความสุขดีเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ที่ผมเตือนนะครับคือเรื่องของการวิงเวียนศีรษะนะครับแล้วก็ปวดหัวไมเกรนนะครับแล้วก็ความดันนะครับถ้าอยู่ในวัยสวครับมีการจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็ท้องผูกท้องเสียนะครับ ดูความรักนิดนึงนะครับระยะนี้คนที่โสดนะฮะ ให้ระมัดระวังนะครับในช่วงนี้นะครับ คือคนนะครับใหม่ๆเข้ามาครับอาจจะมีคนใหม่ๆคนที่ เราไม่คาดคิดเข้ามานะครับฉะนั้นคนโสดช่วงนี้เนื้อหอมโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับใครก็มีสูงนะครับแล้วก็คนที่โสดนะครับแต่ว่ามีคนพอคุยด้วยนะฮะในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่มีคนใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีบทสรุปที่โอกาสที่จะสนิทกันมากกว่าเดิมจะกลายเป็นแฟนก็มีนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับช่วงนี้อารมณ์แรงปากเราร้าย ระวังคำพูดวาจาจะชวนทะเลาะแล้วก็มีปัญหาต่อกันและกันได้นะครับถ้าจะต้องห่วงก็ห่วงเรื่องอารมณ์นะฮะแล้วก็วาจาช่วงนี้แรง เราผมวกมาเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับ ช่วงนี้มุมดาวการเงินได้ซื้อของที่ถูกใจอย่างที่บอกนะฮะ แล้วก็ได้ไปในที่ที่เราอยากไปค่าใช้จ่ายช่วงนี้เยอะ แต่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับไม่ได้แบบซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนัก เพียงแต่ว่าซื้ออะไรบางอย่างที่เป็นชิ้นกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็โอเคนะฮะช่วงนี้เรียกว่าหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินดีแล้วก็ มีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจหรือว่าได้เงินพิเศษพิเศษ หรือมีคนมอบอะไรบางอย่างให้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะแล้วก็ ระยะนี้ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายหน่อยนะฮะสิ่งที่ผมเตือนนะครับในช่วงนี้สิ่งที่คุณจะเจอนะครับคือ1นะครับอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอารมณ์แรงปากแรงปากร้ายนะฮะนี่คือสิ่งที่ มันเริ่มก่อวอร์ดอารมณ์ให้สังเกตดีๆจากนี้ไปนะฮะคำพูดเราจะแรง อารมณ์เราจะหงุดหงิดง่าย แล้วก็ไม่ชอบการรอคอยอย่างที่สุดมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะ เขาเรียกว่าใครทำงานร่วมด้วยเราจะรู้สึกแบบอึดอัดแล้วก็รู้สึกตาขวางนะฮะในช่วงนี้นะคือแบบแหมมีเรื่องที่ไม่ค่อยบันเทิงใจหรือว่าหงุดหงิดใจอยากจะทะเลาะยังไงก็ไม่รู้นะครับช่วงนี้มันหงุดงุนงานเป็นพิเศษนะฮะใจเย็นๆค่อยๆแก้ทีเรื่องนะครับถ้าวันนี้วันหยุดก็ ทำอะไรที่เราอยากทำชาร์จแบตซะนะฮะเพราะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังคุณยังต้องมีภารกิจเพิ่มเติมแน่นอนนะครับมีใช้งานใช้ไว้วันอะไรแน่นอนเตรียมตัวด้วยนะ ต่อมาครับชาวราศีเมษนะฮะ เสน่ห์เมษเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีเข้มๆโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจ หน้าที่การงานวันนี้เป็นวันที่มีความคืบหน้าในเรื่องการงานดีขึ้น มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินแล้วก็แก้ปัญหาการเงินการงานภารกิจช่วงนี้จะยุ่งๆหน่อยถ้าใครทำงานนะครับแต่ก็เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธนะครับโคจรเล็งทั้งดาวพฤหัสกับดาวราหูด้วย ฉะนั้นเรื่องความรักนะฮะในช่วงนี้ระวังรักสามเศร้า เรา3คนนะครับสำหรับคนที่มีความรักที่มากกว่า1นะครับ จะเริ่ม สับสน หรือเริ่มทุกข์กังวลใจนะฮะฉะนั้นก็ระมัดระวังอารมณ์ด้วยนะแล้วก็ ช่วงนี้มุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับ เยอะนะครับเป็นพิเศษ ในเรื่องของบ้านและครอบครัวแต่ข้อดีก็หมุนเงินได้สบายใจตรงนี้แหละคือ อาจจะมีเงินพิเศษเข้านะฮะแล้วก็ มีโชคนะฮะบางทีถ้าคุณรอคอยเงินบางส่วนหรือว่ารอคอยอะไรบางอย่างก็โอเคมีโอกาสที่จะได้มานะฮะโอเคเนาะ สำคัญนะครับในช่วงนี้คนราศีเมษพยายาม ใจคอหนักแน่นหน่อยนะฮะเพราะว่า เริ่มจะมีคนกวนประสาทหรือว่าทำให้เราคิดมากหรือเหตุการณ์บางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าต้องหมุนเงินใช้เงินเยอะ มันก็เริ่มตึงเครียดได้นะครับ ต่อมาคนราศีพฤษภนะฮะเสน่ห์พฤษภเสื้อผ้าสีเข้มๆโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมภารกิจนะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะในการทำเรื่องสำคัญในการทำสิ่งที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ก็เหมาะนะฮะกับคนราศีพฤษภในการเดินทางแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะคือการคุยการสื่อสาร จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเจรจาต่อรองคุย แล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะฮะแล้วก็ระวังของหายนิดนึงนะครับทีนี้ครับคำพูดวาจาจะแรงผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่า ช่วงนี้ระวังปัญหาชีวิตคู่เล็กน้อยนะครับหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับแฟน ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆแล้วก็มองข้ามในหลายๆเรื่อง ที่บางทีเขาพูดอะไรมา สักอย่างสองอย่างถ้าเราเอาคำพูดนั้นนะฮะมาต่อยอดแบบมาจับผิด มันก็จะทะเลาะกันนะครับฉะนั้นกระโดดก้าวข้ามผ่านตลอดฮะมันเหมือนกับเวลาที่เล่นเกม แล้วแฟนเราก็พ่นลูกไฟ นะครับเป็นระยะฟุบฟุบฟุบมา เราก็ต้องกระโดดกระโดดนะครับไม่ต้องสู้นะฮะคือก้าวข้ามผ่านไปผ่านไปผ่านไปนะฮะ พอช่วงนี้มันจะมีโอกาสที่ จะมีเรื่องหรือมีเหตุปัจจัยให้ทะเลาะกันได้ง่ายนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับราศีเมถุนนะฮะเสน่ห์เสื้อผ้า วันนี้ก็ยัง two-tone 2สีนะครับโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้ ใบหน้าเกลี้ยงเนียนเปิดหน้าผากยิ่งดีดวงตาให้เขียนให้มีพลัง กิจกรรมภารกิจนะครับ สิ่งต่างๆในช่วงนี้ มุมดาวเด่นนะครับในเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหา การเจรจาการติดต่อการต่อรองเด่นนะครับ วันนี้ดีในเรื่องของการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้ไปในที่เราอยากไปได้กินของอร่อยลาภปากอร่อยเข้ามาซื้อของที่ถูกใจนะครับวันนี้เป็นวันที่ entertain มีความสุขดีนะ ถ้ามีอุปสรรคหรือมีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายกายใจหรือมีอะไรทุกข์ใจนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ได้ระวังนิดนึงนะครับ คือเรื่องการสื่อสารคุยเข้าใจไม่ตรงกัน อีกอย่างคือค่าใช้จ่ายชุดนี้จะหมุนเยอะ อะไร save ได้ก็ save หน่อย แล้วก็มีอารมณ์ก็เรียกว่าหงุดหงิดกับคนรอบตัวบางคน แต่เดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะครับโอเคนะหนักแน่นไว้แล้วก็เดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับโอเคฮะจบนะฮะขอบคุณที่ตามนะครับถ้าที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีนะส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้น ก็ขอให้มีเรื่องดีๆครับ วันนี้วันหยุดก็ชิวๆสบายๆรีแลกซ์นะแล้วก็ เดินทางปลอดภัยฮะอย่าลืมฮะ วันนี้วันอมวสีอารมณ์เย็นๆใจนิ่งๆยิ้มแย้มแจ่มใสห้ามทะเลาะแล้วก็ดูแลร่างกายดีๆนะครับ โชคดีมีความสุขครับวันอมวสีคือวัน Copy Day นะครับดูดีๆอย่าให้เรื่องอะไรไม่ดีเกิดวันนี้เดี๋ยวมันยาวไปอีก1 เดือนนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจครับสู้ต่อสวัสดีครับ